สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ ถ้าพูดถึงหุ้นโรงไฟฟ้านะครับก็น่าจะไม่มีใครรู้ไม่รู้จักนะครับ BGRIM นะครับซึ่งเข้าตลาดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ตลาดมีการพักตัวลงมานะครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับไปดู BGRIM อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มีความเหมาะสมที่จะลงทุนบ้างหรือยังนะครับแล้วก็จังหวะที่เหมาะสมในการลงทุนเป็นอย่างไรนะครับ BGRIM นี่ก็เป็นหุ้นที่ ค่อนข้างที่จะมีพื้นฐานนะครับแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเขาเปิดดำเนินการมานานแล้วนะครับนะหลายท่านก็อาจจะไม่ ทราบมาก่อนนะครับหลังจากที่เข้าตลาดก็ อยู่ในลำดับเรียกว่า ต้นๆนะครับในการ trading นะครับ BGRIM เนี่ยนะครับเขามีบริษัทที่เป็นบริษัทลูกอยู่เยอะพอสมควรเลยครับนะครับตามภาพที่แสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่เป็น holding company นะฮะที่เขาไปร่วมลงทุนกับบริษัทอื่นนะครับมีส่วนของ Project Company ซึ่งเขา ตั้งเป็นบริษัทย่อยขึ้นมานะครับแล้วก็เป็น Infrastructure Fund ต่างๆนะครับซึ่งโดยพื้นฐานในสินทรัพย์เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความแข็งแกร่งทีเดียวครับ ผมให้ดูจำนวนโรงไฟฟ้านะครับที่เขานะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับก็มีอยู่สองส่วนนะท่านสมาชิกดูนะครับโรงไฟฟ้าทั้งหมดนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นโรงไฟฟ้าที่เปิดดำเนินการแล้วนะฮะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีบางส่วนนะครับที่อยู่ระหว่างดำเนินการก็คือยังไม่เปิดทำการแล้วก็ยังไม่ได้สร้างรายได้นะครับอย่างเช่นนะครับพลังงานความร้อนร่วมนะครับ จำนวนโรงไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สิบเก้าโรงนะครับเปิดทำการไปแล้วสิบเจ็ดโรงนะครับนะฮะซึ่ง ในส่วนนี้เองเนี่ยก็เหลืออีกประมาณสองโรงไฟฟ้าที่ รอที่จะ ดำเนินการแล้วก็สร้างรายได้ให้เขานะครับนะมี Backup นะ for Power Trading นะครับมีพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งมีทั้งหมดยี่สิบห้าโรงนะครับอันนี้ก็ดำเนินการไปแล้วยี่สิบสี่โรงนะครับพลังงานน้ำเก้าโรงนะครับ ดำเนินการไปแล้วสามโรงนั้นอีกสามโรงนี่ยังไม่ดำเนินการนะครับพลังงานลมสองนะฮะก็ยังไม่ได้ ดำเนินการนะครับ พลังงานจากขยะอุตสาหกรรมนะครับก็มีหนึ่งโรงแล้วก็ดำเนินการไปแล้วนะครับรวมแล้วเนี่ยมีทั้งหมดห้าสิบเจ็ดโรงนะครับแล้วก็ดำเนินการไปแล้วทั้งหมดสี่สิบหกโรงฉะนั้นเนี่ยก็เหลืออีก เท่าไหร่ฮะสิบเอ็ดโรงนะครับที่ยังรอดำเนินการฉะนั้น ส่วนที่โรงไฟฟ้าที่เขา กำลังรอที่จะดำเนินการอยู่เนี่ยก็เป็น ก็เรียกว่าเป็นสินทรัพย์ที่พร้อมที่จะสร้างรายได้ให้เขาในอนาคตนะครับอันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวครับ โดยรวมที่เขาคาดการณ์เนี่ยประมาณการกำลังการผลิตนะเป็นเมกะวัตต์เนี่ยนะครับรวมแล้วเนี่ยประมาณ สองพันสามร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ด เมกะวัตต์นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ได้รับมีรับรู้ไปแล้วเนี่ยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้าจุดสี่ เมกะวัตต์นะครับงั้นก็คิดว่าก็เหลืออีกร่วมๆเกือบพันเมกะวัตต์นะครับซึ่งรอในที่จะดำเนินการนะครับ โครงการของเขาเนี่ยนะครับไม่ไม่ใช่อยู่ที่ประเทศไทยเพียงอย่างเดียวนะครับก็มีการกระจายไปอยู่หลายประเทศนะครับในประเทศเวียดนามนะครับในประเทศกัมพูชานะครับนะครับในเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยก็ ดำเนินการอยู่นะครับนะฮะ กำลังการผลิตเนี่ยโดยประมาณนะครับเมื่อปีหกหนึ่งเนี่ยสี่สิบโครงการเนี่ย สองพันเจ็ดสิบหก เมกะวัตต์นะครับในปีหกสองนะนะครับมีสี่สิบหกโครงการนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก เมกะวัตต์นะซึ่งเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เป็นการเติบโตของกำลังการผลิตติดตั้งรวมในปีหกสองอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็คาดการณ์นะครับถึงปีหกแปดนะปีหกแปดปีนี้ปีหกสามนะครับปีหกแปดก็คืออีกห้าปีข้างหน้านะครับทั้งหมดห้าสิบเจ็ดโครงการนะครับ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เมกะวัตต์นั่นแปลว่า ถ้าเราจะลงทุนนะครับผมแนะนำว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับถือหุ้นไปสักห้าปีถึงปีหกแปดนี่นะครับ รับรู้รายได้ให้ครบห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดโครงการเนี่ยนะครับผมคิดว่าราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ตอบรับนะครับพื้นฐานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ผมให้ดูสัดส่วนนะครับจำนวนโรงไฟฟ้านะที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ทั้งหมดนะครับ BGRIM เนี่ยนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับก็ยังเป็นไม่ใช่ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็เป็นโรงไฟฟ้าที่ท่านสมาชิกทราบอยู่แล้วนะเอ็กโคนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราชบุรีแรงต่างที่สัดส่วนของเขาใหญ่กว่านะครับนะ BGRIM ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ดจุดแปด นะครับแล้วก็สัดส่วนกำลังการผลิตโดยรวมนะครับอยู่ที่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังถือว่าเป็นส่วนที่เป็นส่วนน้อยอยู่นะครับแต่ว่ากำลังการผลิตในอีก ห้าปีข้างหน้าเนี่ยก็น่าสนใจทีเดียวว่าสัดส่วนตรงนี้ต้องเพิ่มขึ้นนะครับนะเพราะว่าโครงการต่างๆที่เขาคาดการไว้นะที่เขาเตรียมไว้เนี่ยนะทั้งหมดห้าสิบเจ็ดโครงการอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้เนี่ยนะก็พร้อมที่จะผลิตแล้วก็ สร้างรายได้ได้ในอีกห้าปีข้างหน้าครับ ผมให้ดู รายได้จากการขายไฟฟ้านะครับรายได้จากการขายไฟฟ้าเนี่ยตั้งแต่ปีหกสิบจนถึงปีหกสิบสองก็คือประมาณสามปีย้อนหลังนะครับเขาก็ขายให้ใครบ้างครับให้ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับนะครับให้กับโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ในเวียดนามนะครับในลาวก็มีเห็นไหมครับนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีหกสิบเนี่ยนะฮะรายรายรวมรายได้ของเขาเนี่ยประมาณ สามหมื่น ล้านนะครับก็คิดเป็นร้อยละทั้งหมด เก้าสิบห้าจุดหก นะครับปีหก ปีหกหนึ่งเนี่ย สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับก็เป็น เก้าสิบหกจุดห้า นะครับแล้วก็ ปีหกสองนี่นะครับ สี่หมื่นสองพัน ล้านนะครับก็เป็น เก้าสิบเจ็ด เห็นว่าค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับสัดส่วนที่ผมเห็น เขารับรู้รายได้ก็คือการขายไฟฟ้าให้กับเวียดนามเห็นไหมครับเพิ่งได้ขายเนี่ยเมื่อปีหกสองนี่เองนะก็รับรู้รายได้ไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็น asset นะครับที่เขาเริ่มสร้าง earning ให้นะก็น่าสนใจทีเดียวครับนะยังมีอีกโครงการต่างๆที่กำลัง จะดำเนินการแล้วก็สร้างรายได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ รายได้โดยโดยรวมนะครับผมให้ดูเลยว่าในปี หกสิบเนี่ยนะครับรวมรายได้จากการขายและการให้บริการเนี่ยนะครับนะ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ ปีหกสิบเอ็ดขึ้นมาเป็น สามหมื่นหกพัน ล้านนะครับแล้วก็ปีหกสิบสองอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน ล้านนะครับก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ทิศทางเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียว คือยังไงก็ตามเนี่ยครับ ยิ่งมีวิกฤตโคโรนาไวรัสนี่นะครับปีหกสิบสามนี่ผมคาดว่าการใช้ไฟฟ้าหรือรายได้จากการขายไฟฟ้าเนี่ยน่าจะยิ่งมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ อันนี้เป็นกราฟเป็นตารางเกี่ยวกับการเงินของเขาว่า ความแข็งแกร่งทางด้านการเงินเขาเป็นยังไงบ้างดูนะฮะสินทรัพย์นี่นะครับผมให้ดูปีหกสิบสองเลยว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะปีหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองเนี่ยนะครับล่าสุดปีหกสิบสองเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ล้านโดยประมาณนะครับแล้วก็หนี้สินโดยรวมเนี่ย แปดหมื่นสามพัน ล้านนะครับซึ่งเอามาลบกันแล้วก็จะได้ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ประมาณหมื่นล้านนะครับก็เป็นสัดส่วนที่มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะส่วนของผู้ถือหุ้นจากปีหกสิบเนี่ย เจ็ดพัน ล้านปีหกสิบเอ็ดนี่ แปดพันสี่ร้อย ล้านนะครับแล้วก็ปีหกสิบสองเนี่ยขึ้นมาทั้งหมด หนึ่งหมื่น ล้านเห็นไหมครับนั้น ส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยยิ่งบวกยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็แสดงว่าสินทรัพย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมากกว่าหนี้สินที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีซึ่งนักลงทุนควรจะดูตรงจุดนี้มากๆนะครับนะ อีบิทด้า นี่ก็น่าสนใจครับปีหกสิบนะครับ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับปีหกสิบเอ็ดขึ้นมาเป็น เก้าพัน ล้านนะครับแล้วก็ปีหกสิบสองที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ล้านนะครับเมื่อปีหกสิบสองนะครับก็เพิ่มขึ้นจากปีหกสิบเอ็ดนะครับ นะส่วนอื่นก็คิดว่าท่านสมาชิกก็คงจะ ดูได้คือโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของรายได้ส่วนของกำไรต่างๆเนี่ยนะครับก็มีการเพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะครับ อพอแยกออกมานะครับเป็นส่วนเป็นส่วนเลยนะครับผมให้ดูตามตารางนี้เลยครับรายได้จากการขายและการให้บริการนะครับนะถ้าเทียบจากปีหกสิบสองกับปีหกสิบเอ็ดนะครับก็เพิ่มขึ้นทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับนั้นผมคิดว่าปีหกสิบสามนี่ก็คงเพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะครับ ส่วนของ อี บิท ดา นะครับนะฮะปีหกสิบเอ็ดเทียบปีหกสิบสองนี่เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับส่วนของกำไรสุทธิส่วนที่เป็น บริษัทใหญ่นะครับก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสินทรัพย์โดยรวมนะฮะ จากปีหกสิบเอ็ดนะครับเทียบปีหกสิบสองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นร่วมๆ สองหมื่น ล้านนะครับหนี้สินส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับจากปีหกสิบเอ็ดจากเทียบกับปีหกสิบสองนะครับก็เพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านโดยประมาณนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็คือเวลาเอาสินทรัพย์ของเขามาลบหนี้สินเนี่ยส่วนของผู้ถือหุ้นก็มากขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับอันนี้เป็นอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยสุทธินะครับต่อส่วนผู้ถือหุ้นนะครับจะเห็นว่าปีหกสิบสองนี้ลดลงนะครับเหลือหนึ่งจุด เหลือหนึ่ง หนึ่งเท่านะครับปีหกสิบเอ็ดนี้ หนึ่งจุดห้า นะครับปีหกสิบสองนี้ลดลงเหลือหนึ่งเท่านะ คืออัตราการใช้เนี่ยนะครับไฟฟ้าเนี่ยนะครับคือเราก็ไม่ต้องแทบจะเดาเลยว่า น่าจะมากขึ้นเรื่อยๆนะแต่การได้นะครับข้อมูลนะพิจารณาในการตัดสินใจก็ยิ่งจะ confirm ในความคิดของเราว่าเราควรจะลงทุนในหุ้นไฟฟ้าตัวไหนนะครับแล้วก็หุ้นบางตัวเนี่ยหุ้นในโรงไฟฟ้าบางตัวเนี่ยราคาก็ไปเยอะแล้วนะนั้นหน้าที่ของนักลงทุนคือไปมองหานะครับหุ้นโรงไฟฟ้าที่ยังคิดว่าต่ำกว่ามูลค่าแล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับมันจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะตามรายได้ตามโครงการแรงต่างที่เขามีการ รอดำเนินการหรือว่ารอรับรู้รายได้อันนี้สำคัญนะครับผมให้ดู การใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับตั้งแต่ปีหก ห้าหกนะครับนะจนถึงปีหกสองนะครับจะเห็นว่ามันมีการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะก็มีทั้งภาคครัวเรือนนะครับมีทั้งภาคธุรกิจนะมีทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคการเกษตรแล้วก็อื่นๆนะครับ ประมาณการการผลิตนะฮะอันนี้เขาแยกตามประเภทเชื้อเพลิงนะฮะสิ่งที่ท่านสมาชิกต้องดูดีๆคือว่าอะไรครับ ก็คือ source resource ของเขานะก็คือ สิ่งที่เขานำมาผลิตเนี่ยเขาจะเน้นการใช้ส่วนใดอันนี้เป็นการ ใช้พลังงานสะอาดที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้นนะครับนะฮะเห็นไหมครับ แผนการนี้คือแผนการนะครับจากปีหกหนึ่งจนถึงปีแปดสิบดูนะครับอันนี้เป็นแผนการที่ที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาวางไว้ดูนะครับลิกไนท์ถ่านหินเนี่ยจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ นะเห็นว่าการใช้ลิกไนท์ถ่านหินเนี่ยนะที่แผนนะครับของประเทศเราเนี่ยนะครับมันมีการใช้เนี่ยเขาจะใช้ปริมาณเท่าๆเดิมหรือลดลงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ท่านต้องรู้นะครับข้อที่สองคืออะไรครับเขาจะใช้พลังงานก๊าซธรรมชาติเนี่ยมีอัตราส่วนที่มากขึ้นนะพลังงานน้ำนะครับพลังงานน้ำเนี่ยทั้งในเขื่อนในอะไรจากต่างประเทศเนี่ยที่เขานำเข้ามาเนี่ยครับพลังงานที่เป็นลักษณะของพวกที่เป็นพลังงานสะอาดเนี่ยนะครับสัดส่วนข้างบนเห็นไหมครับมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือตามที่เขาวางแผนไว้นะครับตั้งแต่ปีหกหนึ่งถึงปีหกถึงถึงปีแปดสิบนะครับฉะนั้นเนี่ย ไม่แปลกใจที่แต่เดิมเนี่ยนะครับถ่านหินลิกไนท์อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นพลังงานที่ทำให้เกิดมลพิษเนี่ยนะครับ มันจะมีการใช้ลดลงเรื่อยๆทั่วโลกนะไม่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับทั่วโลกเนี่ยก็มีการใช้พลังงานส่วนนี้ลดลงอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าเราควรจะไปลงทุนในหุ้นกลุ่มนั้นหรือเปล่านะฮะนะหรือนะครับหุ้นที่ ใช้ถ่านหินลิกไนท์ในการสร้างพลังงานอยู่นะครับ ควรจะต้องมีการปรับตัวอย่างไรเพื่อที่จะ ให้อยู่รอดนะครับเพื่อที่ให้บริษัทยังคงอยู่เพราะในอนาคตเนี่ยนะครับการใช้พลังงานสะอาดเนี่ยมันจะมากขึ้นแน่นอนอันนี้ในของประเทศไทยนะครับที่เขาวางแผนกันไว้นะครับนั้นท่านสมาชิกต้องดูว่านะครับหุ้นกลุ่มไหนที่เป็น พลังงานสะอาดที่เขาวาง กลยุทธ์ไว้ในการที่จะเติบโตในอนาคต ไม่ว่าจะเป็น อี เอ ไม่ว่าจะเป็น BGRIM นะครับหรือหุ้นอีกตัวอื่น ตัวเล็กๆก็มีครับนะ Absolute Green Energy อย่างเงี้ยก็มีฮะนั้นเราไปดูซิว่าเราจะพอลงทุนในหุ้นตัวไหนได้บ้าง หรือนะครับบริษัทอย่างอื่นนะครับที่เขา สร้างพลังงานสะอาดขึ้นมาเนี่ยนะครับนะอาจจะเพิ่งรับรู้รายได้ หรือว่าเพิ่งคิดจะสร้างอะไรพวกนี้หรือมีแนวทางที่จะเติบโตไปในอนาคตนะครับ เราก็ต้องไปดูนะฮะว่าเราพอจะลงทุนในหุ้นกลุ่มนั้นได้ไหม แล้วก็ถือยาวๆนิดนึงครับนะถือยาวๆนิดนึงอย่าง BGRIM เนี่ยฮะถ้าท่านลงทุนเนี่ยผมแนะนำว่านะครับห้าปีนะฮะอย่างน้อยนะควรจะถือไว้นะครับ ทีนี้มาดูกราฟทางเทคนิคบ้างนะครับ อันนี้เป็นกราฟ day นะฮะท่านสมาชิกครับ กราฟ day เนี่ย ก็มีการ ปรับตัวลงมาต่ำสุดเนี่ยนะครับ ต่ำกว่า ยี่สิบแปด บาท ก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบหก บาทแถวนี้ครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กราฟนี่ยังเป็นขาลงนะฮะ ขาลงเพราะว่าอะไรครับ สีแดง สีเขียว สีเหลืองอย่างที่ผมเรียนท่านสมาชิกทราบนะครับ มันมีการปรับตัวแบบนี้นะครับ เมื่อกราฟเป็นขาลงใน day นะครับ เราก็ต้องดูว่าลงแล้วมันลงสุดหรือยังนะครับ การที่จะรู้ว่าลงสุดหรือยังเนี่ย เราก็ต้องใช้กราฟ week กับกราฟ month เนี่ยเพื่อเป็นการ confirm ว่ามันลงเพื่อที่จะพักฐานในระยะยาวนะครับ เพราะว่าหุ้นเนี่ยนะครับมันไม่ขึ้นไปตลอดหรอกครับ มันขึ้นไปเสร็จแล้วมันก็ต้องพักนะฮะ จังหวะพักนี่แหละเป็นจังหวะที่เราควรจะต้องเข้าไปลงทุนเข้าไปซื้อนะฮะ จังหวะที่มันขึ้นไปแรงๆเนี่ยบางทีท่านไปซื้อแล้วเข้าไปติดสูงนะฮะ บางทีติดสูงแล้วก็รอรอนานไม่ได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะพักตัวไปปีสองปีอย่างเงี้ยนานๆเข้าแล้วก็ พอพอมันได้ที่ปุ๊บมันก็ ปรับตัวสูงขึ้น อันนั้นคือเราทนไม่ไหวแล้วเราไปขายขาดทุนอย่างเงี้ยผม แนะนำว่าไม่ควรทำแบบนั้น นั้นรอจังหวะที่มันพักตัวแบบนี้แหละครับ ค่อยไปลงทุนอย่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมนะครับ กราฟ day นะครับ พอมันลงมาถึงนี่นะฮะจุดต่ำสุดอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาทนะก็ rebound ขึ้นไป ตอนนี้ตอนนี้เส้นค่าเฉลี่ยมันเริ่มบีบแคบแล้วครับ เริ่มบีบแคบ ความหมายของการบีบแคบของเส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้แปลว่ามันกำลัง sideway นะฮะอันนี้สำคัญมากนะครับ ไปดูกราฟ week นิดหนึ่งครับ กราฟ week เนี่ยผมตีเส้นฟิโบนัชชีนะครับ retracement ให้ดูว่าจุดตกของมันเนี่ยตกลงมาลึกนะฮะโซนตกลงมาถึงนี่เลยครับ โซนสีแดงเลยนะครับ ก็คือลงมาเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสองห้า ตรงนี้ครับ ราคาตรงนี้หลุดลงมาตรงข้างล่างเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบหก บาทแถวนี้ครับ แล้วก็มี rebound ขึ้นไป ฉะนั้นเนี่ยใครได้ราคาหุ้นแถวนี้ก็ก็แสดงความยินดีนะฮะ ก็อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เปรียบระดับหนึ่งแล้วครับ หลังจากนั้นมันก็ขึ้นไปในกราฟ week เห็นไหมครับ แล้วเข้าไป sideway ตอนนี้ก็ยัง sideway อยู่นะครับท่านสมาชิก ก็เป็นจังหวะนะที่จะเข้าไปดูว่ามันจะพอลงทุนได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ week นะครับนะสีแดงตรงนี้นะครับก็ยังยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย เก้าสิบ week นะครับนะฉะนั้นเนี่ยการอยู่เหนือเส้น เก้าสิบ week แปลว่าในกราฟ week เนี่ยนะก็ยังเป็นสัญญาณที่ดีว่ามันยังมันหลุดมาแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วมันก็ขึ้นไปแสดงว่าการลงของมันเนี่ยมันเป็นลักษณะของการขายทำกำไรอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการ rebound ขึ้นไปอย่างรุนแรงเป็นลักษณะของ V shape นะครับเป็น V shape ทีนี้การขึ้นการลงแบบ V shape เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่ดีการขึ้นไปหลังจากที่ตกลงมาแรงๆเสร็จแล้วก็ sideway แบบนี้เป็นจังหวะที่ดีครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีเวลาได้ ซื้อหุ้นช่วงที่มันปรับตัวลงมานะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่ในแดนลบครับนะฉะนั้นเนี่ยแรงขายก็ยังจะมีครับแรงขายแรงซื้อก็จะมีอยู่เรื่อยๆตราบจนกระทั่งกราฟ week นะครับมันมีการตัดของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี สิบสอง เหนือเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ยี่สิบหก ขึ้นไปเนี่ยก็เป็นสัญญาณซื้อในกราฟ week นะครับแล้วก็ระยะยาวก็น่าจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับราคาสูงสุดที่เขาเคยทำได้ดูจะเกือบเจ็ดสิบบาทนะครับตอนนี้ราคา discount ลงมาอยู่ประมาณสี่สิบสามบาทเนี่ยก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีทีเดียวในการเข้าลงทุนครับ อันนี้เป็นกราฟมันนะครับนะกราฟมันเส้นสีแดงของกราฟมันเนี่ยเก้าสิบมันนี่ยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าเพิ่งเข้าตลาดมาเมื่อสองพันสิบเจ็ดเนี่ยนี่เองนะครับไม่นานนี่เองนะครับสิงหาประมาณอ่านี่ฮะขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในกราฟมันเห็นไหมครับ มันยังเป็นขาขึ้นนะฮะเป็นขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับหลังจากที่ขึ้นไปทำ high นะครับแล้วก็มีการปรับตัวลงมาต่ำสุดตรงนี้นะฮะเทียบกราฟ week ก็เท่าๆกันนะครับคือหลุด ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับคือลงต่ำกว่า ศูนย์จุดสองสาม ตรงนี้ครับอยู่ในโซนสีแดงแล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปนะครับนั้น BGRIM เนี่ยนะครับแท่งเทียนของเขาเนี่ยยังยืนเหนือเส้น ยี่สิบ month นะฮะยังยืนเหนือเส้น ยี่สิบ month ฉะนั้นการยืนเหนือเส้น ยี่สิบ month เนี่ยแสดงว่ามันก็ยังเป็นอะไรฮะ มันก็ยังเป็นลักษณะของ กราฟที่มันเป็นขาขึ้นอยู่จริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราไปมองภาพสั้นก็คือเราไปมองภาพ day นะครับเราไปมองภาพสั้นที่เป็นลักษณะที่อาจจะเป็น เป็นรายนาทีเป็นรายอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นลักษณะที่เป็นลงนะถ้าลงสั้นๆเนี่ยถ้าเรามองอย่างนี้นะฮะในมุมมองของนักลงทุนระยะยาวเนี่ยการลงแบบนี้ก็แค่พักฐานนะฮะพักฐานเสร็จ sideway นิดหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปต่อแล้วก็ทำ new high อันเป็นอย่างนี้ฮะมันเป็นแบบนั้นเพราะว่า กราฟทางเทคนิคท้ายที่สุดมันจะไปกับ fundamental เรารู้อยู่แล้วว่าอีกห้าปีนะครับโครงการเขารอตั้งห้าสิบเจ็ดโครงการแล้วก็รอรับรู้รายได้อยู่เยอะพอสมควรฉะนั้นเนี่ยการถือหุ้น BGRIM นะครับ ช่วงระยะสั้นๆเนี่ยนะครับเวียงๆขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราหงุดหงิดนะฮะเราเราอย่าไปสนใจจังหวะที่มัน sideway จังหวะที่ลงมาแรงๆนะครับสะสมไว้แล้วก็รอไปสักห้าปีตรงนั้นนี่นะครับ กราฟกราฟทางเทคนิคจะตอบรับ fundamental อย่าง อย่างอย่างดีมากแล้วก็นักลงทุนที่อดทนได้นะฮะในถึงห้าปีเนี่ยผมว่า น่าจะทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำทีเดียวถ้าเราถือได้นะครับเพราะว่าโครงการของเขาเนี่ยยังรอรับรู้โครงการที่รอที่จะดำเนินการอีกเยอะแยะเลยนะครับ นั้นก็คงได้ไอเดียในการลงทุนนะฮะท่านสมาชิกนะครับนั้นการลงทุนในหุ้นไฟฟ้านี่ผมมองว่าในอนาคตเนี่ยก็คงจะได้เปรียบเพียงแต่ว่าเราเราอยู่สั้นๆไม่ได้เราต้องดูระยะยาวนะครับเราต้องดูโครงการของเขาว่าเขาทำโครงการไปถึงไหนและโครงการในอนาคตเนี่ยเขาจะผลิตนะไฟฟ้าได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมก็ไล่มาให้ดูหมดละนะเป็นประโยชน์ในการลงทุนอย่างแน่นอนนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เข้าไปนะครับให้คนที่ท่านรักนะครับใช้ประโยชน์ในการลงทุนได้นะครับแล้วก็ ผมจะใส่ตรงนี้ว่าใน playlist นะฮะถ้าท่านยังไม่ได้ดูหรือว่าท่านไหนที่ดูไม่ทันเนี่ยเข้าไปดูใน playlist ได้นะครับก็จะมีทั้งเรื่องของหุ้นตัวอื่นด้วยอะไรต่างๆเนี่ยผมจะพยายามทำแล้วก็ใส่ไว้เรื่อยๆให้นะครับนั้นก็คงเท่านี้ครับท่านสมาชิกนะครับหากมีข้อคอมเมนต์อะไรแล้วก็ inbox มาไว้นะครับผมก็ยินดีที่จะตอบท่านสมาชิกนะทุกคำถามนะที่สามารถตอบได้นะครับนั้นก็โชคดีในการลงทุนครับท่านสมาชิกครับสวัสดีครับ